สัก 2-3 นาที
นอนนอน
ตั้มอย่าลืมท่าปล่อยยายนะ
กีตาร์ก่อน
ตั้ม
เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง
อย่าลืมท่าปล่อยยายนะ
โอเคโอเคโอเค ลองเปิด เออลอง test ลองเสียง test
ก็นี่ไงพวกเราไงเข้ามาดู
อ่ะโอเคโอเค โอเคโอเค
สวัสดีครับ
เริ่มได้ยัง โอเคเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เอาละครับผม วันนี้นะครับพบกับเราสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
มครับกับพวกเราแก๊งสี่ชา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 ห้าห้าห้า
สี่ชา ชาชาชาห้าห้าห้า
เอ๊ะปกติสมาชิกเราจะมีสี่คนไม่ใช่เหรอคะหายไปไหนคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับผมปกติเรามี4คนนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ครับถ้าอย่างนั้นเรามาพบกับสมาชิกแก๊งคนที่สี่นะครับ
เอา โอ้โหโอ้โห โอ้โหตรงนี้ออกโอ้โหมีลั่นสอง เอาละครับตอนนี้ครบ4คนแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะ
นั่งเลยนั่งเลยครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีสมาชิกทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเราในตอนนี้อยู่นะครับในตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำการไลฟ์สดอยู่เนาะเดี๋ยวรอเพื่อนๆที่เข้ามานะครับคนที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งรีบออกไปนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยพวกเราทั้ง4คนนะครับมีเรื่องที่จะมาพูดคุยนะครับผม
อ่า
สนุกสนานเนาะเฮฮาพักผ่อนดูเหนื่อยนะหายใจไม่ค่อยออกใช่ไหม
ใช่
<laughs> คือวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องแบบคอนเทนต์นะต่างๆนานามาพูดคุยกันนะครับมีทั้งที่มีสาระแล้วก็ไร้สาระนะครับปะปนกันไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราทั้ง4คนนะครับก็มี4สไตล์แตกต่างกันออกไปนะ
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ละคนเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับผมคนแรกนะครับตู้เกยตื้นครับผม
ผมนะครับดรเฟื่องครับ
สำหรับนะคะหนูนาค่ะเป็นหนูนาชงแตกค่ะ
สวัสดีครับผมตั้มฟรีคลีด
ครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ4สมาชิกของเรานะครับที่เราจะมานั่งพูดคุยกันอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะครับที่เรามานั่งพูดคุยกันนะครับเราก็ได้เตรียมคอนเทนต์ดีๆนะครับเอามาแบบให้กับทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์อยู่นะครับคนที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกไปนะครับผมเพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์นะครับที่มีประโยชน์นะ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราได้เตรียมเรื่องมาแล้ว เราเริ่มจากคนแรกก่อนดีไหม
ดีครับ
เดี๋ยว ใครก่อนดีตู้เหรอ
อ่า
เดี๋ยวตู้ก่อนก็ได้นะครับจริงๆในตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่ ค่อนข้างน่าสนใจในตอนนี้นะครับ ตู้ขออัปเดตนะครับ เรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
เป็นที่ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงอันนี้มีสาระนะ ทุกคนมีสาระนะครับ
ใช่ค่ะ
สถานการณ์โควิดในตอนนี้เนี่ย ตามข่าวที่เราได้ดูมาเนาะก็คือในประเทศไทยเองเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศเลย
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าก็จะมีติดเชื้อที่แบบกลับมาจากต่างประเทศเนาะแต่เราก็มีมาตรฐานเนาะแล้วก็รวมถึงมาตรการในการป้องกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
ที่จะกักตัวของสำหรับ คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ 14 วันเพื่อเฝ้าดูอาการนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมาตรการอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันในตอนนี้เองนะครับ ในขณะที่สถานการณ์มันกำลังค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันกลับมีเชื้อโรครอบใหม่มาอีกแล้วนะครับ
เอาใหม่
ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับผมอย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่นนะครับ จีนนี่ก็เริ่มมีติดแล้วโควิดรอบที่2นะครับผม
น่ากลัวมาก
อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ การ์ดอย่าตกนะ
ใช่
การ์ดอย่าตก เพราะว่ามันอาจจะกลับมาอีก
ใช่ ค่ะ
รวมถึงในประเทศของเราด้วยนะครับ แต่ในไทยเองก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับโควิดเนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมันรักษาง่ายนะครับ ถ้าเรารู้จักวิธีป้องกันนะครับ แต่เชื้อโรคเนี่ยไม่ได้มีแค่ไวรัสหรือว่าแบบแบคทีเรียที่แค่โควิดเท่านั้นไง
ใช่
มันยังมีเชื้อโรคที่อันตรายถึงชีวิตอีกมากมายนะครับผม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้มากเนาะ รักษาความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของสุขอนามัยให้ดี
ครับ
นะครับ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ดูในตอนนี้นะครับ มันจะเป็นเชื้อโรคเกี่ยวกับเหมือนไข้หวัดหมูอ่ะที่จีนนะ
อืมใช่มีระบาดใหม่
มันระบาดอีกแล้ว ระบาดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ในตอนนี้ เดี๋ยว ได้ยินไหมครับ ได้ยินเนาะ
เพิ่มเสียงหน่อยไม่ได้ยินค่ะ
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหม
เอาเสียงหน่อยค่ะเอาเสียง
โอเค
ดังๆเลยค่ะ
เดี๋ยวขณะนี้เดี๋ยวเราตู้พูดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างเซต เรื่องของเสียงไปด้วยเนี่ย เราก็อัปเดตข่าวสถานการณ์ในตอนนี้ไปด้วยเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งโควิดเองก็ตามนะครับ ที่กำลังระบาดอยู่รอบ2ในตอนนี้นะครับ มันไม่จบแค่นั้น เพราะว่ามันมีเชื้อโรคเกี่ยวกับไข้หวัดหมูนะเป็นเชื้อโรคเดียวกับหมูที่ระบาดในจีนกลับมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งไอเชื้อตัวนี้เนี่ย มันเป็นไวรัสอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ติดในคน นะครับ แต่มันทำให้เศรษฐกิจโลกของสุกรล้มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในประเทศเราเองเนี่ย ASF เนาะถ้าเราได้ยินตัวย่อมันก็คือไข้หวัดหมูเนี่ย มันทำให้ฟาร์มในประเทศของเราเนี่ยถึงกับต้องถูกปิดตัวนะครับ บางจังหวัดเนี่ยต้องปิดจังหวัดเลยนะครับ สาธารณสุขเนี่ย ไม่ให้นำหมูเข้าออกอย่างเช่นในนครปฐมที่เป็น ฟาร์มเลี้ยงส่งออกหมูมากที่สุดเนาะในประเทศนะครับ และก็มีมาตรการที่ป้องกันดีมากๆเลยครับเขาสั่งปิดจังหวัดไม่ให้นำเข้า หมูจากจังหวัดอื่นนะครับผมดังนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องระวังแต่ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะกินหมูได้ไหม เรายังกินหมูได้นะแต่เราต้องปรุงให้สุกถูกต้องครับผมเพราะว่า ต่อให้ไม่มีไอตัว ASF นะถ้าเรากินหมูไม่สุกเนี่ย ถามว่าแบบกินแบบแรๆนะแบบมีเดียมก็อร่อยนะแต่ว่ามันก็ มันอันตรายอ่ะมันไม่ได้มีแค่เชื้อไวรัสอย่างเดียวไงบางทีมันมีพยาธิเข้ามาด้วยนะครับเราก็ต้องระวัง
ได้
นะวันนี้เนี่ยตู้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนประมาณนี้มันยังมีอีก3คอนเทนต์นะที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวคนต่อไปเลยดีกว่าครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา จะสอบถามนะครับว่าในสี่คนเนี่ยครับมีใครเลี้ยงสุนัขบ้าง อ่าอ่า
เลี้ยงนะเลี้ยงแต่เลี้ยงแบบไม่ได้เลี้ยง จริงจังขนาดนั้นที่บ้านเลี้ยง
อ่าอ่า ครับ ปกติแล้วเวลาเลี้ยงสุนัขอะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรแบบนี้ไหมครับ
โอ้นี่ตัวดีเลยนะไม่ว่าจะอุจจาระปัสสาวะกลิ่นตัวเพราะถ้าหมาที่บ้านเนี่ยขนเยอะๆนะ
อืม
บ้านเราอากาศมันร้อนเนี่ย
ใช่ครับ
กลิ่นตัวหมานี่คือแบบ หึงเลยนะ
ใช่เราก็ต้องเวลาเราป้องกันเราจะป้องกันยังไงคุณตู้ต้องป้องกันยังไงครับเวลาแบบเวลามีกลิ่น
อาบน้ำหมาบ่อยๆใช่
โอ้อาบน้ำหมาบ่อยๆ เอออันนั้นก็ช่วยได้ครับแต่ว่าคือผมอะครับลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของเราดูแล้วเป็นตัว Armor8 เนี่ยครับ
ที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ครับผมเอาไปลองฉีดดูตอนแรกผมก็
เป็นยังไง
รู้สึกว่าเอ้ยมันจะใช้ได้จริงเหรอในการกำจัดกลิ่นอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าพอผมเอาไปใช้แล้วไปฉีดบนตัวหมาหรือว่าตามบริเวณที่หมามันนอนอยู่อะครับ เฮ้ยพอรุ่งเช้าตื่นมากลิ่นหายไม่กลิ่นหายครับกลิ่นหาย
หมาตายอ๋อ <laughs> นึกว่าหมาตายหมายังอยู่
เออ หมายังอยู่ครับ
แล้วกินล่ะ
หายไป
โอเค
เออ ก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีนะครับค่อนข้างจะ มีประโยชน์ครับต้องใช้
มันทำงานยังไงมันทำงานยังไงตัวนี้
หลักการทำงานของมันเหรอครับก็คือตัวสารตัวเนี้ยครับผมไปศึกษาดูแล้วมันจะมีตัว titaniumdioxide อะครับอยู่ในผลิตภัณฑ์ทำให้
มองไม่เห็น
สารตัวเนี้ยครับเมื่อ เคลือบพื้นผิวเรียบร้อยแล้วครับก็ทำงานร่วมกับแสงนะครับปล่อยสารออกมา2ตัวที่มีคุณสมบัติในการทำลายฆ่าเชื้อแล้วก็ทำกำจัดกลิ่นนะครับ
อ๋อ โอเคอย่างนี้แสดงว่าฉีดใส่หมาได้
ใช่ฉีดใส่หมาได้คนก็ใช้ได้ปกติแล้วนั่นแหละผมก็เลยเอามาแนะนำว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆนะครับ
แสดงว่าถ้าเราเป็นคนที่รักสัตว์เนาะ
ใช่
เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงของเรามีกลิ่น
ครับ
นะครับอาบน้ำบ่อยๆก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้
ใช่แต่ว่าเราก็จะเหนื่อยไงครับ
มันเหนื่อย
ใช่
แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ช่วยด้วย
โอ้โห
มันก็จะยิ่งดีเข้าไปอีก
ใช่ครับ2 อาทิตย์3 อาทิตย์อยู่ไปเลยฉีดไปเรื่อยๆก็
แสดงว่าหมาไม่ต้องอาบน้ำอีก2 อาทิตย์
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะต้องเอากลับไปลอง
ลองดูครับคุณตู้
ฉีดหมา
ใช่
<laughs> หมาตาย
ฉีดไม่ตายยังอยู่
โอเค
ครับ
เฮ้ยตัวนี้เป็นอะไร
เอามาเองเอามาเอง
เหงาเหรอข้ามไปตัวนู้นเลยดีกว่าไหม
อ่า ไม่เอาครับ เดี๋ยวเรามาพบกับ คุณหนูนานะครับว่าวันนี้เขาจะมีคอนเทนต์อะไรมาให้ที่น่าสนใจอะครับมาอัปเดตให้เราฟังบ้างนะครับ
อืม
อ่า
ก็สำหรับหนูนานะคะก็คือ ดูจากรูปร่างก็น่าจะรู้นะคะเป็นคนชอบทาน
อ
วันนี้ก็จะมีขนมที่
ืม
ตอนนี้ยอดฮิตเลยเคยชอบกินเค้กไหมคะ
กินได้กินได้พอกินได้ครับ
อ่า ชอบกินเค้กไหมคะ
ชอบบ้างครับ
อ๋อตอนนี้นะคะก็คือเค้กที่กำลังฮิตนะคะคือชีสเค้กหน้าไหม้
อืม
อ่า ตัวนี้ก็คือเป็น สำหรับ ชีสเค้กอะค่ะที่มันเห็นแบบไม่ไหม้อะตัวไม่ไหม้นี่คือทานได้นะคะไม่ได้เป็นอันตรายเพราะว่ามันจะเป็นการแบบ burn ทำให้เกิดคาราเมลก็คือคาราเมลก็มันจะแบบมีกลิ่นหอมเนาะ
อืม
อืม
กลิ่นหอมของพวกน้ำตาลแล้วก็ครีมชีส
เหมือนไอ้นี่ไหมเหมือนที่เราไปกินชาแล้วเขาเอาอะไรน้ำตาลโรยแล้วเอาไฟเผาอ่ะ
ถูกค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะแล้ว
ทฤษฎีเดียวกัน
ทฤษฎีเดียวกันใช่บางคนบอกว่าเห็นแบบดำๆเนี่ยอุ้ยไม่กล้าทานอะไรเงี้ยแต่อร่อยค่ะใช่แล้วก็อย่างพี่หนูนาเองเนี่ยจะมีสูตรที่คือเป็นสูตรที่
อ๋อ
ได้
ทานแล้วไม่อ้วนใช่
โอ้ดีเลยครับ
อย่างครีมชีสแล้วก็เลือกครีมชีสที่ low fat แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ใช้น้ำตาลที่เป็นสารให้ความหวานแทนอย่างพวกอีทอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่เขาบอกว่า ของไม่อ้วนมันไม่อร่อยนะพี่
เฮ้ยแต่เราสามารถปรับรสชาติที่ให้อร่อยได้ค่ะจริงๆ
อ่ามีสูตรใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยววันหลัง
มีสูตรเลยค่ะถ้าเกิดใครต้องการสูตรนะคะเข้าไปใน Facebook ของหนูนาพาเพลินได้เลย
ที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้ไหม
ถูกเลยค่ะ
อ่า ตู้มีการแท็กไปด้วยนะใครอยากได้สูตรดีๆนะครับเข้าไปดูนะครับหนูนาพาเพลินใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอดีแท็กเฟซจริงไปเป็นไรไหม
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่ได้แท็กเพจนะแท็กเฟซจริงเข้าไปเลยนะครับตามไปติดตามกันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะว่าช่วงนี้เรากำลังลดความอ้วนกันอยู่นี่ดูนะที่เห็นนี่ไม่ได้อ้วนนะแค่เคยผอมมาก่อนเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
เออ
นะครับอย่าเรียกว่าตู้อ้วนนะตู้ไม่ได้อ้วนตู้แค่เคยผอมนะครับ
ตู้แค่เกยตื้น
เราต้องเรียกให้ถูกเราต้องเรียกให้ถูก
ใช่ใช่ก็ สำหรับของหนูนานะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของอาหารเนาะอาหารขนมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีอะไรก็มีอะไรใหม่ๆก็จะเอามาอัปเดตกันต่อเนื่อง
ครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
วันหลังต้องไปชิมบ้างพี่หนูนา
รอบหน้ามาแจกสูตรลาบหมูเนี่ย
ได้เลย
เออ
<laughs> นี่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะครับอยากได้สูตรอาหารอะไรเด็ดๆแต่
ค่ะ inbox เข้ามาได้
ขอย้ำว่า ลดความอ้วนใช่ไหม สูตรอาหารที่ลดความอ้วนนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะสำหรับ
ตู้ก็มีเหมือนกัน
อือฮึ
ทำให้คนอื่นกินเราไม่กินนะ <laughs> ขอกันเข้ามานะครับ เย่ โอ้โหนี่มันเคเย่เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองไปคุยกับสไปเดอร์แมนเนาะดูว่าเขาจะมีอะไรมาฝาก
โอ้โหนี่เขานั่งเหงามานานแล้ว
Hello Thailand Hello
เอ้ everybody
Yes
<laughs>
<laughs> นะพูดไทยได้นิดหน่อย
แล้วพูดอังกฤษล่ะ
ไม่ได้เลย
<laughs>
สวัสดีครับผม ผมตั้มฟรีคิกนะครับ ก็เห็นแต่งตัวมาแบบสปอร์ตสปอร์ตอย่างนี้ก็คอนเทนต์แน่นอนนะครับ
อ่ะ
เรื่องของกีฬา
อ๋อ
นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารกีฬานะครับ ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ก็ ล่าสุดเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
เรื่องของกีฬาที่เด่นดังไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะ ให้ทายว่าเรื่องอะไร
แทงสนุก
แทงจะบ้าเหรอ ไม่ใช่ครับคุณตู้
อะไรครับ
เรียกว่าอะไรครับ
เปตองแน่เลย
เปตองกลับไปโยนที่บ้านเลย
ฟุตบอลมีไหม
อะไรครับ
ตะกร้อตะกร้อ
ตะกร้อ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ฟาดหางให้เอ้
ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล
ฟุตบอล ทีมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยตอนนี้คือลิเวอร์พูลนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องแสดงความดีใจกับแฟนคลับลิเวอร์พูลนะครับ ประเทศไทย 30 ปีที่เราคอยนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ 30 ปี
อ่า เฮ้ย สาวลั่นอ่ะ
นะครับแต่ถือว่า ต้องชมนะครับว่า ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับ
อืม
คือเกมรุกดีเกมรับดีนะครับ ก็คือสมศักดิ์ศรีกับแชมป์ของปีนี้
ได้ทั้งลูกและรับ
ใช่ครับผมนะครับ ก็แน่นอนครับแฟนลิเวอร์พูลในประเทศไทยก็น่าจะเห็นตาม Facebook ตอนนี้เริ่มฉลองกันแล้ว
อ่า
นะครับ มีรถแห่บ้างนะครับ ขึ้น10 ล้อแห่รอบกันไปเลย
อ่า
นะครับ
แล้วแฟนแมนยูแห่ยัง
แฟนแมนยูก็ได้แต่ เนี่ยครับใส่หน้ากากแบบนี้นะครับ เหตุผลเนี่ยนะครับที่ใส่หน้ากากนะฮะจริงๆไม่อยากเปิดตัวเลยนะครับว่าเป็นแฟนอะไรนะครับ <laughs> นะครับ แต่ต้องชมนะว่า เขาสม่ำเสมอความสม่ำเสมอของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือ เตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะต้องอธิบายก่อนพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือเป็นการเตะเก็บแต้มนะครับ ก็คือเสมอ1แต้มนะครับ ชนะ3แต้มนะครับแข่งทั้งฤดูกาลประมาณ
อืม
7-8 เดือนประมาณนี้นะครับ ก็คือเก็บสะสมแต้มมาเรื่อยๆนะครับลิเวอร์พูลผลงานสม่ำเสมอ
อืม
นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอันดับตารางเนี่ยนะครับ ก็คือลิเวอร์พูลแชมป์อันดับ1นะครับ แล้วก็อันดับ2ตอนนี้เป็นของ แมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
นะครับเรือใบสีฟ้านะครับ แล้วก็อันดับ3เป็นเป็นตอนนี้เป็นเชลซีนะครับ ซึ่งเมื่อวานเพิ่งชนะนะครับ ตอนนี้
แล้วแมนยูอยู่อันดับที่เท่าไหร่คะ
แมนยู4ครับตอนนี้ 4
อ๋อ ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่อันดับ4 นะครับ
ใกล้จะแชมป์แล้วดิ
เออไกล
แต่พรีเมียร์ลีกยังไม่ปิดฤดูกาลนะครับ ก็คือถึงลิเวอร์พูลจะได้แชมป์แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือเหลืออีกประมาณ5นัดนะครับก็คืออันดับ1เนี่ยตัดสินแชมป์ไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือส่วนของการชิงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือไปเตะที่ยุโรปนะครับ
เออ
ก็คือเขาจะ เก็บ3ทีมอันดับ2อันดับ3อันดับ4 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้แมนยูก็กำลัง
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ลุ้น พื้นที่ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ค่ะ
นะครับ ก็ยังไงปีหน้าเนี่ยนะครับ
ใครได้แชมป์
ไม่อยากพูดดีกว่าครับ <laughs> นะครับอันนี้ใน3คนนี้นี่มีใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลไหมครับ ลิเวอร์พูลเดี๋ยวช่วยย้ายที่ไปนั่งฝั่งนู้น
แต่แล้วอยู่ติดกันเลยนะ
<laughs> นะครับก็สำหรับข่าวสารกีฬานะครับก็ ตอนนี้ก็คือที่อัปเดตล่าสุดก็คือส่วนของการได้แชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับเรื่องของกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะครับบาสเกตบอลมวยนะครับเดี๋ยวมีมาอัปเดตเรื่อยๆกับตั้มฟรีคิกนะครับก็ไงฝากเพจนะครับ ปั่นฟรีคลิกนะครับภาษาไทยเลยครับปั่นฟรีคลิกนะครับจะมีเรื่องราวของฟุตบอลนะครับใครชอบฟุตบอลนะครับใครชอบ เรื่องราวของนักเตะขวัญใจอะไรต่างๆนะครับมีมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากเพจปั่นฟรีคลิกไปด้วยนะครับผม
อ่า
วันนี้เดี๋ยวส่งต่อให้น้องตู้
เอาละครับก็นะเราได้ฟังประมาณ4คอนเทนต์ไปแล้วนะครับคือตู้เชื่อว่านะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็จะมีทั้งแบบเรื่องของข่าวสารตอนนี้เนาะเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับหรือจะเป็นเพจอาหารก็มี กีฬาฟุตบอลต่างๆอะไรเราก็มีหมดนะครับนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์อีกต่างๆมากมายนะครับออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามและรับชมกันนะครับผมซึ่งนับจากวันนี้ไปนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีการไลฟ์ทุกๆสัปดาห์เนาะ มาพูดคุยกันแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจหรืออยากรู้คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เนาะและทีมงานเราจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆนะครับหรือสิ่งที่ทุกคนสนใจเนี่ยมาพูดให้ฟังกันมาเล่าให้ฟังกันตรงนี้นะครับแบบผ่อนคลายผ่อนคลายเนาะ แบบตอนนี้เราก็ผ่านช่วงที่มันมีสาระมาแล้วนะครับต่อไปเนี่ยตู้ว่าเราลองมา ช่วงไร้สาระกันบ้างดีกว่านะ คือวันนี้เราเตรียมคำถามนะครับ10คำถามที่ค่อนข้างที่จะบั่นทอนสติปัญญานะ มันดูแบบ อาจจะไม่มี สาระเท่าไหร่ แต่เราลองมาถามกันดีกว่า
อ่าได้ น่าสนใจน่าสนใจ
ก่อนคำถามเนี่ยตู้มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งมาให้ฟัง นะครับเพราะคำถามในวันนี้เนี่ยเราเกี่ยวกับโหมดของสัตว์โลกนะครับผมซึ่งตู้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์โลกมาให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับค้างคาวเจ้าป่านะครับค้างคาวเจ้าป่านะครับเริ่มเลยนะครับมันมีค้างคาวอยู่3ตัวที่เป็นเพื่อนกันนะครับผมซึ่งไอ้3ตัวเนี้ย
อ่า
มันแย่งกันที่จะเป็นราชาของค้างคาวทั้งหมดในป่านั้น นะครับมันก็ข่มถมถุยกันนะบอกเฮ้ยข้าเนี่ยแหละแน่กว่าเองทั้งสองข้าเนี่ยคือเจ้าป่าของค้างคาวอย่างแน่นอนไอ้สองตัวก็ไม่ยอมข้าแน่กว่าเองแน่นอน มันไอ้ตัวที่สามเลยบอกเอ็งอย่าเถียงกันเลยว่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าใครจะแน่กว่ากันมาตัดสินกันที่การแข่งหาอาหารดีไหม อีกสองตัวก็ตอบรับได้นั้นมาเรามาแข่งหาอาหารกัน ทีละตัวเลยตัวแรกบินออกไปก่อนออกจากถ้ำไป30 นาที บินไปหาอาหารกลับมาบอกเฮ้ยข้าไม่ไหวว่ะ ไม่มีอาหารเลยตัวที่สองบอกเองมันอ่อนเนี่ยเองมันอ่อนเดี๋ยวข้าทำให้ดูบินออกไปบ้างจากถ้ำ ผ่านไป1 ชั่วโมงกลับมาไม่ได้อาหาร ตัวที่สามเลยบอกเดี๋ยวเองรอดูข้าตัวที่สามก็บินออกจากถ้ำออกไป บินไปใน5 นาที บินกลับมาเลือดนี่เต็มปากเลยไอ้สองตัวแรกก็บอกเฮ้ยเองมันแน่ว่ะเองไปหาอาหารจากไหนวะข้าหากันทั้งตั้งเป็นชั่วโมงอ่ะไม่มีอาหารนะไอ้ตัวที่สามเลยบอกว่าเองลองมองออกจากถ้ำไป เองเห็นต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นไหม สองตัวบอกว่าเห็น ข้าก็เห็นนะ ไอ้ตัวที่สามเลยบอกนั่นแหละข้าไม่เห็นข้าเลยบินชนเลือดโกปากเข้ามา ข้ามองไม่เห็นไงข้าเลยชนมัน ลีเลือดที่ปากนี่ไม่ใช่อาหารเลือดข้าเอง <laughs> อันนี้แค่เรื่องเล่าขำๆเฉยๆไม่มีอะไรนะครับเรามาเข้าคำถามดีกว่า <laughs> บั่นทอนสติปัญญาของจริงไร้สาระจริง <laughs> เรามาเริ่มคำถามกันเลยดีกว่า
อ่ะ
อ่ะพี่แบงค์ก่อนดีกว่า
อ่าครับเรามาทายกันอันแรกเลยปลาอะไรเอ่ยขี้เกียจ
ปลานิล
อ่าไม่ใช่
อ่าปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรปลาอะไรรู้ไหม
มาแคท
โอ้ไม่ใช่ครับปลาอะไร
ปลาหมออ่ะ
อ่าพีท
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเฉลยปลาวาฬ
เพราะอะไรพี่
ก็ว่าเขาวานคนอื่นไปซื้อของให้ไง
โอ้โห
โอ้ขี้เกียจไปอย่างเดียว
เออ
เป็นปลาขี้เกียจใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่า
มีอีกไหม
ต่อมาอีกคำถามหนึ่งอ่าไก่หนึ่งตัวมีสองขาแล้วไก่สองขามีกี่ตัว
หนึ่งตัว
อ่าไม่ใช่
เอ้า
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวครึ่ง
อ่าไม่ใช่
ไก่ที่ไหนก็มีสองขาทั้งนั้นแหละ
เออก็ไก่ทั่วไปถูกต้อง อ่าอ่าอ่า
รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
นี่ผมเห็น
เฮ้ยแอบดูคำตอบแอบดูคำตอบแล้ว
อ่าเรา
แล้วตู้ถามบ้าง อ่ะ ถ้าเราจะเอาช้างใส่เข้าไปในตู้เย็น มีกี่ขั้นตอน พี่แบงค์กี่ขั้นตอน
หา
สองขั้นตอน
ไม่ใช่พี่
อุ้ยช้างมันตัวใหญ่ต้องแปดขั้นตอนเยอะๆฮะ
ทำยังไง8 ขั้นตอน
หั่นซอยยัดอัดฉีด ปิด
ยังไม่ใช่กี่ขั้นตอนครับ
ช้างนี่ตัวใหญ่ๆอันดับหนึ่งเลยฆ่ามันก่อน
เออได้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 
หนึ่งละ
ถ้า
สองหั่นเป็นชิ้นๆ
ฆ่าเสร็จ
อ่ะ
สองละ สาม สับอีกทีละเอียดละเอียด
อ่ะ
สี่ยัดใส่ถุงห้าเปิดตู้เย็น หกยัดเข้าไปเจ็ดดึงออกมา ห้าขั้นตอน
โอ้โห
สรุปไม่ต้องใส่ดึงออกมาแล้ว
<laughs> เอาจริงๆไม่ต้องเยอะขนาดนั้นมีแค่3ขั้นตอน
อ้าวทำไมอ่ะ
นะ ก็มันมีตู้เย็นที่ตัวเท่าช้างไงก็แค่เปิดเอาช้างเข้าไปแล้วก็เอาปิดตู้เย็นแค่นั้นเอง
อ้าวนี่ช้างอะไรเนี่ย
โอ้แค่นี้เองนะครับคิดเยอะกันเหลือเกินนะเอาใหม่แล้วถ้าจะเอายีราฟใส่เข้าไปในตู้เย็นอ่ะมีกี่ขั้นตอน
สามขั้นตอนนะเด็
3เหรอ
เหมือนช้างไง
อืมเออใช่ใช่
ไม่ใช่ กี่ขั้นตอนพี่แบงค์
สองขั้นตอน
ก็ยังไม่ใช่พี่หนูนากี่ขั้นตอน
มันก็ต้อง3ขั้นตอนมันต้องเหมือนช้างอ่ะเหมือนต้อง
ไม่ใช่พี่มี4ขั้นตอน
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวอะไร
ยังไง
เปิดตู้เย็น
อ่ะ
เอาไอ้ยีราฟไอ้ช้างตัวเมื่อกี้ออกมาก่อนนะแล้วค่อยเอายีราฟใส่เข้าไปแล้วค่อยปิดตู้เย็นมี4ขั้นตอน
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
อย่างนี้เลย ใครมีคำถามใครมีคำถาม
มีเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ขอหนึ่งคำถามแล้วกัน
อืม
แมวอะไรกลับบ้านไม่ได้
แมวตาย
ไม่ใช่ แมวอะไรครับ
แมวเล้า
แมวละ
ใช่ไหม
อ้าว
ไอ้ไม่ไปไม่ถูก
อ้าว ทำไมรู้อ่ะ แมวทำไมอ่ะ
เดา เดา
ก็ดูคำตอบมันเนี่ย
เดา อ๋อ
อ้าวโอ้โห โอ้โหกำลังรอเลย อะไรเนี่ยโอ้โห
เอ้าทำไมถึงแมวล้าวอธิบายหน่อยดิ
เอาแมวแล้วเมาแล้วกลับบ้านไม่ได้ ต้องเล่นอย่างนี้ด้วย โอ้เสียหมดเลยเนี่ย โอ้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ ใครมีคำถามอีกไหม
มีไหมครับ
อ่าขอสักหนึ่งคำถามค่ะ
มดอะไรกัดเจ็บที่สุด
อ่า
มดคันไฟ
ไม่ใช่
มดตะหน่อย
ยังไม่ถูกอ่ะอ่ะ
มดเอ็ก
โอ้อันนั้นเอกไปยังไม่ถูกยังไม่ถูก
มดอะไรพี่
แล้วมดอะไรพี่
อ่ะอยากรู้ป่ะ
อย่า
มดทรมิต
อะไรอ่ะ มดทรยิต
มดทรยิต
มิตรทรยศ
โอ้โห
เป็นมุกอยากให้ฮาแหม
อ๋อ อ่ะ
มดทรมิต
มดทรยิตนะมดทรยิตมิตรทรยศอันนี้เจ็บจริงนะ อ่ะมีคำถามอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็ไม่ไหวจะคอแห้งแล้วนะ
เห็นไหมฮาไม่หยุดเลย
หากันเองนะฮะ
อย่างนี้ดีกว่า ฮากันเองนะวันนี้เนี่ยเราฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะสำหรับคอนเทนต์นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเตรียมคอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกคนอีกแต่ก่อนจากไปตู้มีอีกหนึ่งคำถาม
ครับผม
แต่ สัตว์อะไรครื้นเคงที่สุด
จิงโจ้
จิงโจ้เพราะอะไรพี่
เห็นมันกระโดดตลอดเวลา
โอ้มันเลยดีนะ <laughs> สัตว์อะไรครื้นเคงตลอดที่ว่าตลอดเวลา
ลิงลิงลิง
เพราะอะไรพี่
ก็มันไม่อยู่นิ่งไงวิ่งตลอด
อ๋อมันก็ดีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมอ่ะสัตว์อะไรครื้นเคงตลอดเวลา
แมงมุม
เพราะอะไร
นี่ไง
<laughs> ผิดหมดเลย
อ้าวเหรอ
คำตอบนะครับ
อ่ะ
สัตว์ที่ครื้นเคงตลอ เวลาก็คือแตนเพราะว่าอะไรรู้ไหมแตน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 โอ้พี่แบ๊ก
เอาหน่อย พอก่อนหลังเสียแล้ว
เอาละครับขอบคุณมากนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกันสัปดาห์หน้า แต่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  โอ้ตัวนี้จะตดอย่างเดียวเลย โอ้โหบ๊ายบาย